หรือคุณไม่ได้เป็นคนลาวหรอ ในฐานะที่คุณก็เป็นคนลาว ผมก็เป็นคนลาว แล้วก็อีกหลายๆคนที่ทำงานอยู่ประเทศไทยเนี่ย เป็นแรงงานเนี่ย คุณรู้ไหมว่าคุณออกมาพูดแบบนี้เนี่ย อีกหลายๆคนพี่น้องลาว มาทำงานที่ประเทศไทย เขาจะรู้สึกยังไง เขาจะเดือดร้อนไหม เดี๋ยวพี่น้องคนไทยก็เข้าใจผิดอีก ว่าคนลาวอย่างนู้นว่าคนลาวอย่างนี้อีก สิ่งที่คุณพูดขึ้นมาเนี่ย ผลกระทบเนี่ย มันจะเชื่อมโยงไปหาแรงงาน ลาวที่ทำงานอยู่ในประเทศไทย แต่คุณออกมาต่อต้านแบบนี้เนี่ย ผมเชื่อนะว่าคนลาวอีกหลายๆคนก็เดือดเหมือนกัน ถ้าเห็นคลิปนี้ ที่ออกมาพูดแบบนี้คิดดีหรือยัง
เวลาเข้าไปอ่านข่าวไทยเรื่องสงครามระหว่างกัมพูเชียกับไทย แล้วก็เห็นคอมเมนต์ของคนลาว คอมเมนต์ว่าสู้ๆเด้อ ขอเป็นกำลังใจให้คนไทย ไทยแลนด์สู้ๆ <laughs> เห็นคอมเมนต์นี้แล้วกูอยากหัวเหี่ยวเหี่ยแต่เนาะ
กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทางไทย FC ทางลาว สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ล่าสุดนะครับผม มีสาวลาวท่านหนึ่ง ออกมา ต่อต้านที่คนลาวไปแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจทหารไทยพี่น้องไทยนะครับ ที่ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้นะครับผม กำลังสู้รบกันอยู่ ความไม่สงบนะครับ แต่ก็มีสาวลาวคนนี้ออกมาซัดคนลาวนะครับ ไม่ให้สนับสนุนไม่ให้เข้าข้างคนไทยนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า คุณคิดอะไรอยู่ หรือว่าสาวลาวคนนี้กำลังคิดอะไรอยู่ ในข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ย สาวลาวคนนี้นะครับ น่าจะมีแฟนหรือว่ามีผัว อยู่ประเทศเขมรนะครับ ถึงออกมาต่อต้านคนลาวด้วยกันที่สนับสนุนแล้วก็ ส่งกำลังใจให้พี่น้อง หรือว่าทหารไทยนะครับ คุณคิดอะไรอยู่จะให้คนลาวไปเข้าข้างเขมร คือตอนนี้ใครๆก็รู้ทั่วประเทศทั่วโลกก็รู้ ว่า ไม่มีใครเอาแล้วเขมร คนลาวไม่เอาแล้วเขมร ไทยกับลาวนี่เป็นพี่น้องกันมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่น ที่เรายังไม่ได้เกิดนะต่างแค่แม่น้ำโขงกั้นกลางไว้เฉยๆผมเห็นคลิปนี้แล้วผม ทนไม่ได้อะ ตอนแรกผมก็จะผ่านแล้วนะ ผมเห็นคลิปนี้โอ้โห ออกมา พูดเต็มปากเลย ออกมาซัดเต็มปากเลย คนไทยนี่ยับเลย หรือคุณไม่ได้เป็นคนลาวหรอ ในฐานะที่คุณก็เป็นคนลาว ผมก็เป็นคนลาว แล้วก็อีกหลายๆคนที่ทำงานอยู่ประเทศไทยเนี่ย เป็นแรงงานเนี่ย คุณรู้ไหมว่าคุณออกมาพูดแบบนี้เนี่ย อีกหลายๆคนพี่น้องลาว มาทำงานที่ประเทศไทย เขาจะรู้สึกยังไง เขาจะเดือดร้อนไหม เดี๋ยวพี่น้องคนไทยก็เข้าใจผิดอีก ว่าคนลาวอย่างนู้นว่าคนลาวอย่างนี้อีก สิ่งที่คุณพูดขึ้นมาเนี่ย ผลกระทบเนี่ย มันจะเชื่อมโยงไปหาแรงงาน ลาวที่ทำงานอยู่ในประเทศไทย ภาษาเดียว ไม่ต้องมีล่ามแปล คุยกันรู้เรื่อง แล้วคุณดูนี่ประเทศเขมร ฟังออกไหม ขนาดผมยังฟังไม่ออก พี่น้องไทยส่วนเยอะที่สุดก็คือฟังแทบไม่ออกเลยว่าเขาพูดอะไรกัน คนละภาษาต้องมีล่ามแปลถึงจะเข้าใจกันหมด แต่ คนลาว ไม่ต้องมีล่ามแปล คุยกันรู้เรื่อง จะเป็นภาษากลาง จะเป็นอีสาน ฟังเข้าใจหมด นี่แหละ คือความรัก ถึงเรียกว่าพี่น้องไทยลาว แต่คุณออกมาต่อต้านแบบนี้เนี่ย ผมเชื่อนะว่าคนลาวอีกหลายๆคนก็เดือดเหมือนกัน ถ้าเห็นคลิปนี้ ฝากคลิปนี้ถึงสาวลาวคนนี้ด้วยนะครับ ตื่นหรือยัง ที่ออกมาพูดแบบนี้คิดดีหรือยัง ไปชมคลิปพร้อมกันครับ
เวลาเข้าไปอ่านข่าวไทยเรื่องสงครามระหว่างกัมพูเชียกับไทย แล้วก็เห็นคอมเมนต์ของคนลาว คอมเมนต์ว่า สู้ๆเด้อ ขอเป็นกำลังใจให้คนไทย ไทยแลนด์สู้ๆ <laughs> เห็นคอมเมนต์นี้แล้วกูอยากหัวเหี่ยวเหี่ยแต่เนาะ จะแม่นบ่จื่อบ่หลาบเนาะ สมัยแต่กี้นะ สมัยแต่กี้คนไทยนะ ไทยนะมาตีเอาดินลาวจนว่าเบิดครึ่งหนึ่งไป <laughs> อีสานแต่กี้กับลาวแต่ว่า มันผิดกันกับทั่วประเทศ อ้อมข้างเลยเนาะ ตีกันกับพม่า แล้วก็มาตีกันกับกัมพูชา แต่กี้ก็เคยตีเอาดินลาว แต่ว่าคนลาวก็ยังสู้ๆเนาะ ไทยแลนด์ <laughs> โอ้ย อยากหัวเด้ และมันอ้างว่าปราสาทเป็นของมัน อยากได้ปราสาทคืน ดังนั้นต้องได้สู้กันกับกัมพูเชียเพื่อเอาปราสาทคืน แต่ว่าเป็นหยังเวลาสู้กันมันคือยิงปราสาทมันมุ่น มันบ่อยากได้ปราสาท มันอยากได้ดินเขาเจ้า
ทุกคนก็น่าจะได้เห็นแล้วนะครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับผม ฝากคลิปนี้ไปถึงสาวลาวปากแซบด้วยนะครับ คุณตื่นได้แล้ว ในฐานะที่คุณก็เป็นคนลาว ผมก็เป็นคนลาวเหมือนกัน และพี่น้องอีกหลายๆคนที่มาทำงานในประเทศไทยเนี่ย เขาจะรู้สึกยังไง ถ้ามีคนลาวออกมาพูดแบบนี้ ในขณะที่เขา อยู่ในแผ่นดินไทย อาศัยอยู่ในแผ่นดินไทย ทำงานอยู่ในประเทศไทย เขาจะรู้สึกยังไง แล้วพี่น้องไทยอีกหลายๆ คนที่เห็นคนลาว เขาจะรู้สึกยังไง เป็นเพราะใคร เพราะคนคนหนึ่งที่ออกมาต่อต้านนั่นแหละ ทำให้แบ่งแยก ทำให้ไม่สามัคคีกัน สร้างความแตกแยก ฝากด้วยนะครับทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ ดันคลิปนี้ไปให้สาวลาวปากแซ่บคนนี้ได้เห็นนะครับว่า คิดดีหรือยัง ตื่นได้แล้ว หรือคุณไม่ได้ดูข่าวเหรอ หรือคุณไม่เห็นเลยเหรอ น้ำท่วมภาคใต้จังหวัดสงขลา ข่าวดังที่พี่น้องลาวระดมทุนมาช่วยพี่น้องไทยจังหวัดภาคใต้ หรือคุณไม่เห็นเลย แล้วก็เพลงนี้ที่ผมทำลงไปใน YouTube แล้วก็อยู่ใน TikTok คนเนี่ยไปเล่นเยอะเลยตอนนี้ คุณไม่เชื่อคุณเข้าไปดูก็ได้ พิมพ์ชื่อช่องเดียวกันเนี่ย ชื่อผมอะ บ่าวโฮมสายน้ำเซ ช่อง TikTok ก็เหมือนกัน คุณพิมพ์เข้าไปเลย ถ้าคุณยังไม่เห็นข่าว ถ้าคุณตกข่าวว่าพี่น้องไทยกับพี่น้องลาวเนี่ยมีความรักกันขนาดไหน เขาช่วยเหลือกัน ขนาดผมเห็นข่าวเนี่ย ถึงผมจะไม่ได้ช่วยเยอะพี่น้องไทย ผมอาจจะไม่ได้มีเงินเยอะที่จะไปช่วยเยอะ แต่ก็คนละเล็กคนละน้อย และความรู้สึกของผม ความเป็นห่วงของผม และก็อีกหลายๆ คนพี่น้องลาวที่เป็นห่วงคนไทย เป็นห่วงพี่น้องไทย ผมก็ได้ทำเพลงนี้ออกมาเพื่อส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวใต้ เพลงนี้มันมีชื่ออยู่ ถ้าคุณหาไม่เจอ ถ้าคุณไม่เห็น น้ำท่วมภาคใต้ น้ำใจคนลาว
นี่แหละน้
ำใจ ลาวไทยไม่เคยทิ้งกัน แม่น้ำโขงสิมาขวางคั่น แต่สายสัมพันธ์บ่เคยเหือดแห้ง ลาวมาซ่วยไทย ไทยไปซ่วยลาว น้ำใจบ่แล้ง ภาคใต้ทุกคนเข้มแข็ง หาดใหญ่สงขลา ขอให้ปลอดภัย วิกฤตครั้งใหญ่ น้ำท่วมภาคใต้ปีนี้หนแฮง กระแสน้ำพัดมาเต็มแก่ง บ้านเรือนเกือบมิดหลังคา คลื่นซัดถล่ม ญาติพี่น้องหายไปต่อหน้า ข้าวของที่เคยหามา ถูกน้ำพัดพา บ่มีชิ้นดี ภาคใต้สงขลา น้ำตาไหลนองรินหลั่ง บ้านเรือนเพพัง เหมือนดังตะวันสิ้นแสง นาทีชีวิต สูญเสียคนที่ฮักแพง ไหลไปอยู่คนละแห่ง